สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคนนำโชค Channel เซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะ เจอกันตอน แรงๆเนาะค่ะมื้อนี้ เจอกันตอนแรงๆแต่ว่าก็มีแนวทางดีๆคือเก่าเนาะค่ะมาฝากกัน มานี่แห้งตะคักแห้งตะจังค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่เฮ้า เว้าไปเรื่องสี่หางแล้วเนาะค่ะสี่หางแตกบานนี้แห้งคักแห้งแน่ค่ะพี่น้อง นี่แค่สองหางค่ะสองหางเท่านั้น สองหางแตกบาทนี้เบ้ยคือคักแท้ เมื่อเช้านี้เสื้อหน่อยก็ได้ลงคลิปไปคือเป็นบนเนาะค่ะบนหางเดียว มีเท่าไรอัดโหลดไปสั่นเพิ่นว่า เขามาแล้วสามงวด ติด ลงไปแล้ว จัดหนักเลยหมื่นคูณหมื่นว่าสั่นเพิ่นว่า ยังค่อยจะได้ล่างหนีว่าสั่นคลิปคลิปก่อนเด้อค่ะคลิปก่อน บัดนี้คลิปนี้ก็จังคือกันค่ะ ให้มาแล้ว คุณแม่บ่ประสงค์ที่จะออกนามเนาะ เพิ่นว่าบ่ต้องถามดอกว่าตัวเลขนี่มาจากไสว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม ที่แรกเสื้อหน่อยก็ถามอยู่แล้ว แม่นี่เพิ่นอยู่จังหวัดใดเนาะที่อยากมาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่เนาะซั่นดอก เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นบ่อยากประสงค์ออกนามเนาะค่ะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามขอแต่ว่าตัวเลขให้มันถือก็แล้วกันว่าซั่นเพิ่นว่า ตัวเลขถือก็พอบ่ต้องฮู้ดอกว่าอยู่ไสว่าคุณแม่หยังว่าซั่นอ่ะ ก็เอาตามเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากบอกออกสื่อออกเสียงเนาะ ค่ะ งวดแรกเพิ่นให้มาค่ะพี่น้องค่ะ งวดแรกให้มา วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดเพิ่นให้วิ่งที่หกค่ะท่านผู้ชม ให้วิ่งที่หก เอาเบิ่งตัวเลขกันไปพร้อมเนาะค่ะเบิ่งตัวเลขของเพิ่นให้มา ดี เอ็น เอ ย้อนหลังเนาะค่ะ อ่ะก็ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยจ้ะ นี่เด้อเสียหน่อยสิขออนุญาต ส่องไปทั้ง ค่ะ โอ้ยก็เป็นเพราะล่างๆเนาะเมื่อนี้เป็นฝนตกๆกล้องก็สิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะ แม่ บ่ประสงค์ที่จะออกนามเนาะค่ะ ให้มางวดแรกวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดค่ะ ให้วิ่ง บนล่างเด้อค่ะให้วิ่งบนล่างห้ากับหกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้วิ่งบนล่างห้ากับหก เข้าที่หกเด้อค่ะ วิ่งสองตัวของเพิ่นสิเป็นสั้นเนาะค่ะ โอ้ยห้าวก็ได้ปากกา นี่ค่ะ วิ่งบนล่าง ห้ากับหกออกตัวนี้ มาน้ำกันเด้อค่ะกอดข้อกัน กอดข้อกันมาเลยค่ะ กอดคอกันมาเลยซึ่งตัวเลขก็ออกที่ หกห้าออกตัวนี้ค่ะเลขสองหางแตกเพิ่น โอ้ยเป็นจังไดบุบ่ถนัดเนาะค่ะเดี๋ยวเส้นหน่อยขอขอมองว่าง สมุดกันเด้อค่ะ นี่ค่ะออกที่หกห้าเนาะ ทั้งเบิดทั้งม้วนก็ให้มาแค่สองหางเท่านั้น ค่ะ ตอนแรกก็เบิ้งซื่อๆเบิ้งไปเสียหน่อยก็ได้บ่ได้เอาลงคลิปดิค่ะ งวดวังหันลงอยู่เด้อ หกสี่เต็มๆของเพิ่นน่ะ เอฟ ซี ก็ถือกหลายอยู่พากันถือกหลายอยู่ ก็เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็มีเนาะค่ะ งวดสิบหกกันยาบัดนี้สองห้าหกแปด ให้วิ่งหกกับสี่ค่ะพี่น้อง วิ่งหกกับสี่กอดข้อกันมาอีกเอ้า คือเป็นแต่จังสี่เลขเพิ่นมาน้ำกันเลยค่ะให้วิ่งสองตัวมาน้ำกันเลย ออกบนทั้งสองงวดเนาะค่ะออกข้างบนทั้งสองงวดนะแต่ว่าเพิ่นให้นี่บนล่างเด้อค่ะเลขวิ่งให้บนล่างงวดนี้ งวดว่างหันแตกตัวนี้เด้อค่ะ ออกเป็นตัวกลับนะคะออกสี่หกค่ะพี่น้อง คันเป็นพี่น้องสิกลับบ่ค่ะเลขแค่สองหางนี่ จังได้ก็ต้องกลับกันไว้เนาะค่ะมันก็บ่แน่นอนบางเทื่อมันก็ออกกลับจังซี่แล้ว ออกเป็นตัวกลับนะคะ งวดหนึ่งกันยาก็ออกเป็นตัวกลับคือกันออกห้าหกเนาะค่ะ ออกห้าหกคือเก่า อันนี้ก็คือกันออกสี่หกค่ะเลขแค่สองหาง เอา คันเฮากลับมันก็จะเป็นแค่สี่หางเนาะค่ะ ถ้ากลับก็จะเป็นแค่สี่หาง บาทนี้คุณแม่ว่า งวดที่สาม เอาไป ให้ เอฟ ซี นะเด้อแอดประสัน เอาไปฝาก เอฟ ซี แหน่สั่นใกล้สิออกพรรษาแล้วดิหาเทียได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นำหมู่เพิ่นว่าสั่นเด้ มีโชคมีลาภก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะ พร้อมไปค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมหรือยังคันพร้อมก็เตรียมสมุดปากกาเนาะค่ะเตรียมสมุดปากกาของงวด วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดค่ะ เลขวิ่งมาก่อนมูแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งมาก่อนเลยสองกับหกค่ะงวดนี้นะคะ โอ้ย เลขสองหางนี่โคตรแม่นอีหลีเด้ โคตรแม่นสามงวดติดแล้วนะคะ อ้าวบัดนี้ บ่มีตัวเด่นเด้อค่ะหรือบ่มีตัวเด่น เพิ่นก็บ่เน้นว่าให้เด่นตัวใดจักตัวสำหรับตัววิ่งเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเพิ่นบอกว่า ให้วิ่งไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะอันนี้น่าจับตามองเนาะค่ะน่าจับตามองเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้มาเห็นให้เห็นเห็นแล้วนี่คือ ห้ากับหกก็มาทั้งสองตัว สี่กับหกก็มาทั้งสองตัว งวดนี้ สองกับหก สิมาตัวใดนะคะสิกอดข้อกันมาบองวดนี้เนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปลุ้นกันนะคะอ้าว เว้าลายใหญ่ห้าง งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดนะคะ ให้มาที่ โอ้ยเสี้ยนหน่อยนี่ก็ได้ ให้มาที่ ค่ะ เป็นจังไดค่ะตัวเลข สวยงามบ่ สวยงามไหมคะ สวยงามก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกันผู้ใดมาคลิปนี้ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ค่ะให้กับทางช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ กดไลค์กดแชร์ขาดไม่ได้นะคะ ค่ะงวดนี้งวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาสองห้าหกแปด วิ่งบนล่างสองกับหกนะคะส่วนจับคู่ค่ะจับคู่ ให้มา สามสองแล้วก็ หกสองค่ะ จะเป็นตัวใดเนาะจะออกมาตัวใดหรือว่าจะหลุดเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ทางช่องเอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ผิดถือกะอย่าว่ากันเด้อค่ะอย่าว่ากันเด้อ แอดกะบ่ฮู้คือกันนั่นละว่าตัวเลขมันสิออกมาตัวใดเนาะ ก็ได้เห็นแนวทางย้อนหลังของเพิ่นว่ามันแม่นมัน ถูกดีก็ได้เอามา แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ ส่วนเจ้าของตัวเลขกะ เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนาม ถ้าเลขเข้ากะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับผู้เพิ่นให้แนวทางเฮามาเนาะค่ะ คันผิดกะอย่าถือโทษโกรธเคียงกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะ ตัวเลขก็งามอยู่เนาะเสียหน่อยก็คิดมักอยู่ดอก คิดมักน้ำเพลินอยู่นะคะ เอาบัดนี้กะ ตัวเลขก็ชัดเจนนะคะ เวลาก็ได้แล้ว เสียหน่อยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ให้ได้แต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ สวัสดีค่ะ